แดดหลายๆ บ้านช่องก็ไม่ได้กวาดหรอก ซักผ้าเมื่อเช้าแห้งแล้วมั้ง ซักทีหนึ่งก็สองสามตัว ใส่คนเดียวเนาะ อันนี้ไปไว้ใส่สงกรานต์ <laughs> มาห้าหกตัว เอาไว้ใส่เที่ยว เล่นสงกรานต์ บ้านก็ไม่ได้กวาดหรอก มันร้อน เมื่อคืนนี้ให้หลาน หลานถูข้างบน ถูในบ้าน หลานเป็นคนถูเมื่อวาน หลานกวาด หลานถู หลานชายเด้ ให้หลานทำ ตัวเองทำไม่ไหวก็ให้หลานทำ เนี่ยโทรศัพท์ร้อนมากเลยเห็นไหมมันแดด หน้าบ้านแดดมากเลย แดดไม่รู้จะแดดยังไงดี ถ้าเดินออกไปข้างนอกนี่ ร้านไข่ก็อยู่ตรงนู้นหน้าเซเว่นนู่น แต่จำเป็นก็ต้องเดินออกไปแหละ ไม่มีใครไปซื้อให้กิน ทอดไข่เจียวร้อนๆเราก็อยู่ได้แล้ว รถอะไรมา รถส่งของหรือเปล่าเนาะ อาจจะเป็นเคอรี่หรือเปล่า ไม่ใช่บ้านเรา เนี่ยเหงียวออกอีกแล้ว ออกมาข้างนอกไม่อยากออกเลย เออ ไม่รู้เป็นไร มันร้อนจริงๆ อยู่ในบ้านมันเย็น นี่แหละ อุดอู้แต่อยู่ห้องนอนนี่แหละ ออกมาข้างนอกก็แดดอย่างนี้แหละ
ลองกันแดดเธอไฮเน็ตหรือยังมีสองสูตรแล้วนะ สูตรทา
นึกว่ารถส่งของ โอ้ ติ่มเก้าเก้าไลฟ์สดร้องเพลงหรือเปล่า
สาวจำปาสักได้มาพบฮักอายที่ปากเซ เป็นจังได้แน่อายจากปากเซคือบ่สั่งลา
แกก็ร้องเพลงแกเนาะ
เป็นสาวคนใด มันมาหัวใจบอกให้บอกมา บ่ต้องปกปิดให้เสียเวลาบอกมาเธอได้
ขึ้นไลน์นี้นี่เลื่อนไปนี่มันจะไปเจอคนนั้นคนนี้ขึ้นไลฟ์สดดีนะ เออ เราไปเห็นเป็นเพื่อน แห้งแล้วผมแห้งแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วนอกบ้าน <laughs> ร้อน โอ้ยตายอ่ะ พัดลมก็ตั้งอยู่ตรงโน้น อยู่มุมนั้นเน็ตเน็ตไม่เน็ต อยู่มุมนั้นไม่รู้เน็ตเป็นไรไปนั่งตรงนั้นเน็ตที่บ้านไม่ได้ มาด้านนี้ เน็ตแข็งแรง ริมนี้ เพราะตลับเน็ตมันจะอยู่ช่วงนี้ ถ้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นมีพัดลมแต่ แต่เน็ตไม่ได้เออต้องเข้าเน็ตมือถือ ไม่ไหวแล้วร้อนอยู่ไม่ได้แล้ว ร้อนจริงๆถ้าเราถ้าอยู่มุมนี้มีพัดลมอยู่ แต่มันร้อนไงอยู่ไม่ได้เน็ตไม่เข้า นี่ ตรงนี้ บ้านหลังเดียวกันแต่ ถ้ามานั่งมุมนี้ เน็ตไม่ให้เลยนะ ถ้าไปนั่งปุ๊บเน็ตจะหายเลยมีพัดลมตรงนี้นอนได้ด้วย แต่มันก็ร้อนแม่น้อยไม่ชอบ ชอบอยู่ในบ้านดีกว่า มัน อยู่ไม่ไหวแล้วร้อน ไม่เอาดีกว่า ไปนอนในบ้านดีกว่า เอา มันทำไมเก่งงั้นนะ มันคืออะไรอะ ทำไมมันลาย เห็นไหมขนาดแมวมันยังไม่อยู่ เหมียว เหมียวร้อนเหรอจุกู จะเอ มันคือสวยพิฆาตนั่นนี่สวย สวย สวัสดีก่อน <laughs> ของเล่น